มุมนี้กันแล้วกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ได้มุมอลังการมาก <laughs> ข้างหลังเป็น สะพาน สะพานมอญเดินวนอยู่นานเนี้ยไม่เจอร้านหมูจุ่มพม่าเลยนะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ผมชอบ น้ำจิ้มอันนี้มากกว่า อีกอันมันก็คือซีฟู้ดนั่นแหละ แต่อันนี้มัน มันมันนัวดี มัน มันตามกลิ่นไส้กรอกมาแน่นอนอ่ะมันต้องได้กลิ่นไส้กรอกไส้กรอกอีสานอ่ะ บรรยากาศก็คลาคล่ำครับคลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะซึ่งดีกว่าตอนเช้าที่แบบว่ามาแล้วเหงาเหงาสะพานไม่มีคนอะไรเงี้ยตอนนี้คือเต็มเลย Hello สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้าง คลิปนี้เรายังอยู่กันที่สังขละบุรีต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะคลิปที่แล้วผมเดินทางจากกรุงเทพมาถึงสังขละบุรีไปเยี่ยมชมเจดีย์พุทธคยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์วังกะแค้มป์แล้วพรุ่งนี้เช้าจะไปชมนักท่องเที่ยวใส่บาตรที่สะพานมอญก่อนจะไปกราบลาสรีระสังขารของหลวงพ่ออุตมะที่วัดวังวิเวการามโปรแกรมก็ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราไปกางเต็นท์กันก่อน ที่นี่จริงๆแล้วตรงเนี้ยตรงที่เป็นแคร่เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเขาจะมีเต็นท์เต็นท์โดมกางไว้ให้เช่า แต่เนื่องจากช่วงนี้เป็น low season ของเขานะเขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็เลยเก็บเต็นท์โดมไปเขาก็อนุญาตให้ผมกาง <laughs> ผมก็เลยโชคดีได้กางบนแคร่นะครับเต็นท์จะได้ไม่เปื้อนมากแล้ว เต็นท์ผมมันมีรูที่พื้น <laughs> อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปลอดภัยอย่างเงี้ยปลอดภัยฝนตกก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะรั่วเข้ามาในเต็นท์นะสบายใจคืนนี้นอนสบายใจหายห่วงผมใช้เวลาไม่นานในการกางเต็นท์นะครับก็กางเสร็จแล้วก็พบว่ามันกำลังจะ twilight พอดีนะถึงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกแสงกำลังจะสวยแต่กิจกรรมที่สังขละบุรีมันยังไม่หมดนะสิครับมันมีถนนคนเดินที่เราก็ควรจะไปเดินนะไม่น่าจะพลาดมันทำให้ผมลังเลนิดหน่อยเพราะว่าถ้าไปเดินถนนคนเดินก็จะไม่ได้อยู่ถ่าย footage แสง twilight ที่มุมนี้นะแต่ก็สรุปแล้วก็ไปเดินดีกว่าเพราะว่าแสง twilight ก็ถ่ายมาบ่อยแล้วแต่ถนนคนเดินสังขละบุรีเนี่ยผมยังไม่เคยมาเดินเลยนะ ตอนนี้เรามาอยู่ มุมนี้กันแล้วกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ได้มุมอลังการมาก <laughs> ข้างหลังเป็น สะพาน สะพานมอญนะครับ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า ผมอ่ะอยากไป ออกไปกินหมูพม่าหมูจุ่มพม่าตอนนี้นะครับก็เลยคิดไม่ออกว่าเอาอยัางไงดีวะทำแบบ twilight นี่ถ่ายมาบ่อยแล้วไม่ต้องแล้วก็ได้เนาะไปไปกินหมูจุ่มกัน ถนนคนเดินสังขละบุรีอยู่ห่างจากวังกะแค้มป์ไปแค่สองกิโลนิดๆนะครับขี่ไปแค่ไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้ว แต่ไหนๆเราพอจะมีเวลาตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวของหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามแล้วก็หมู่บ้านชาวมอญในมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเอาเท่าที่ผมสืบค้นได้ให้ลองฟังกันดูก็แล้วกันนะฮะ วัดจมน้ำแต่เดิมเขาไม่ได้จมน้ำครับเขาคือวัดวังวิเวการามเก่าซึ่งพอมีการสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยพื้นที่ของสังขละบุรีก็กลายเป็นพื้นที่รับน้ำไปบางส่วน จึงทำให้วัดวังวิเวการามเดิมเนี่ยต้องจมอยู่ใต้น้ำแต่ไม่ใช่แค่วัดนะหมู่บ้านชาวมอญที่อยู่รอบๆวัดด้วย คือจมทั้งหมู่บ้าน โดยปกติผลกระทบจากการสร้างเขื่อนแบบนี้นะครับชาวบ้านจะได้รับการชดเชยถ้าเป็นชาวบ้านที่ถือสัญชาติไทยจะได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินให้ใหม่ วัดก็จะได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่แต่ชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมไม่ได้ถือสัญชาติไทยไม่มีสิทธิ์ได้รับที่ดินชดเชย หลวงพ่ออุตมะท่านเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องสร้างวัดให้หลวงพ่อไม่ต้องสร้างโบสถ์ไม่ต้องสร้างกุฏิไม่ต้องสร้างศาลาการประเรียนไม่ต้องสร้างอะไรเลยเดี๋ยวหลวงพ่อสร้างเองแต่หลวงพ่อขอให้วัดมีพื้นที่กว้างสักหน่อย แล้วสุดท้ายหลวงพ่อก็นำที่ดินที่ได้มาจัดสรรให้กับชาวบ้านนะครับสร้างเป็นหมู่บ้านชาวมอญแห่งใหม่ขึ้นมาแทนแห่งเดิมที่จมน้ำไป นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวของหลวงพ่ออุตมะนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่จะสร้างสะพานมอญซะอีก ถนนคนเดิน ไปเดินหาหมูจุ่มพม่ากัน ว้าว ของกินเยอะแยะมากมายนะฮะ ถ้าถามว่าที่นี่มีอะไรให้กินบ้างคงไล่เมนูกันไม่หมดนะครับหมูสวรรค์น้ำจิ้มแจ่วมันฝรั่งเกลียวทอดลูกชิ้นระเบิดน้ำเต้าหู้ข้าวขาหมูข้าวหมกไก่ไส้กรอกอีสานไส้กรอกทอดเมี่ยงปลาเผาปลาหมึกย่างและอีกสารพัดมากมายข้าวโพดคลุกเนยอะไรพวกนี้คือมันมีหมดเลยอะครับ สาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายของกินมานะเพราะว่าผมเกรงใจที่จะแบบเอากล้องไปจ่ออาหารที่เราไม่ได้จะซื้อนึกออกไหม แต่เอาเป็นว่ามันมีเยอะนะมาเดินเถอะครับสวรรค์ชัดๆอร่อยนะ กรอบมากเลยนะฮะคุณบีต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนเดี๋ยวซื้อน้ำเต้าหู้กลับไปดีกว่า เดินวนอยู่นานเนี้ยไม่เจอร้านหมูจุ่มพม่าเลยนะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว อ่าอันนี้นี่เอง เป็นอย่างนี้นี่เอง พามพาม สตรีทฟู้ดที่ถือได้ว่าเป็น signature ของที่นี่ก็คือ <laughs> หมูจุ่มพม่าครับ มาแล้วผมว่าลองซะหน่อยก็ดี ชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง ทันทีที่เราไปนั่งเขาก็จะเสิร์ฟน้ำจิ้มมาให้สองชนิด น้ำจิ้มสีเขียวก็ซีฟู้ดนะฮะ ส่วนสีแดงนี่ก็เป็นซอสพริกพม่า แล้วหมูที่มีอยู่ในหม้อก็มีอยู่สามชนิด ก็จะเป็นเครื่องในกับสามชั้น แต่อันนี้น่าจะแล้วแต่ร้านนะ ผมชอบ น้ำจิ้มอันนี้มากกว่า อีกอันมันก็คือซีฟู้ดนั่นแหละ แต่อันนี้มัน มันมันนัวดี มันโอเคนะฮะ ชอบชอบสีแดง หมูจุ่มพม่าไม้ละหนึ่งบาท ผมชิมไปสามสิบไม้นะครับ คือไม่ได้ชอบ แต่ว่า ถ้าชิมน้อยจ่ายเงินแล้วมันเขิน ก็เอาสักจำนวนหนึ่ง คุณบีบอกสิบไม้ก็จ่ายตังค์ได้แล้ว <laughs> อะไรเงี้ย เออ ไม่รู้อ่ะ ก็กินไปแล้วสามสิบไม้นะ ใครสนใจก็ลองมาชิมกันดูครับ คุณอาจจะชอบก็ได้ที่ถนนคนเดินสังขละบุรี ได้กินหมูจุ่มพม่าเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นผมก็เดินซื้อเสบียงอีกสัก สองสาม อย่าง เอาไว้กินคืนนี้นะ เผื่อหิวตอนกลางคืนดึกๆนะครับ ซื้อเสร็จก็ไม่รอช้ารีบกลับไปที่เต็นท์เพราะว่ามันยังไม่มืด เรากลับมาก่อนจะมืดนะ ยังไม่ทันมืด ยังได้ ถ่ายแสงทไวไลท์ได้อยู่ ถึงเต็นท์ของเราแล้ว พามพาม วังกะเต็นท์ อุ้ยแตกแตกยับ แตกยับ แตกยับ <laughs> แตกยับเลย กินก่อนเลยเนี่ย ทองม้วน ทองพับเนี่ย ยี่สิบบาท มันมีอะไรบางอย่างอยู่ ตรงนั้นนะ นั่นไง <laughs> มัน มันตามกลิ่นไส้กรอกมาแน่นอนอ่ะ มันต้องได้กลิ่นไส้กรอก ไส้กรอกอีสานอ่ะ ชัวร์แล้วแบบทำเป็นไม่สนใจนะ ดูมันนะ <laughs> ดูมันเด้ ดูมันเด้ ผมต้องไปเอาน้ำแข็งก่อนนะ แต่ไอเนี่ยมันอยู่หน้าเต็นท์เนี่ย แล้วไส้กรอกอีสานอยู่ในเต็นท์อ่ะ ห้ามมุด ห้ามมุดเต็นท์ข้าพเจ้านะ ห้ามกินไส้กรอกอีสานเรานะ โอเคปะไว้ใจได้ใช่ไหมเนี่ย ทิ้งไส้กรอกอีสานไว้กับหมา สรุปว่าไส้กรอกอีสานผมก็ยังอยู่ดีนะ ไม่หายไปไหนนะครับ แล้วก็ได้ถ่าย timelapse ช่วง twilight ด้วย ฝนตกลงมานิดหน่อย แต่ว่าก็แป๊บเดียวครับ ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรต่อการนอนเต็นท์ สิ่งที่ดีมากๆเลยคือ ถึงแม้จะมีแมลงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่วันนี้ไม่มียุง ทุกคนครับ คือว่าไอ้ไฟเนี่ย ตะเกียงแล้วกัน ผมเรียกตะเกียงได้ไหมอะ ตะเกียง ไฟฉายที่เป็นตะเกียงของของสามยี่ห้อที่ผมรีวิวไปนะครับ มันจะมี มี G-Bell มี Black Dog แล้วก็มี Go Zero นะครับ สาม สามยี่ห้อเนี้ย มี G-Bell อยู่ยี่ห้อเดียวที่ใช้แล้วแสงมันจะไม่กระพริบ นึกออกไหม คือเมื่อกี้อันนี้คือ Black Dog ครับ อันแรกที่เห็นนะที่มันเป็นแบบกระพริบกระพริบกระพริบแบบเป็นเส้นๆ อันนี้ G-Bell นะฮะ ก็จะไม่เป็น Go Zero เป็นนะ Go Zero ก็เป็นนะครับ อัน อันเป็นพันก็ยังเป็น ถ้าคุณมีความจำเป็นจะต้องซื้อไปใช้แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยอะไรเงี้ย G-Bell G-Bell ให้แสงที่ไม่กระพริบ อย่างที่เห็นอยู่นี้แหละ แต่ว่าถ้า ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรก็ ก็ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ Black Dog ก็ได้ หรือว่าจะ Go Zero ก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบนะครับ เอาล่ะ มาดูห้องน้ำของลานกางเต็นท์ลานนี้กันบ้างนะครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำดีมาก ไฟสว่างไสว สะอาดสะอ้าน แล้วก็กว้างขวาง ห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีราวแขวนผ้า แล้วก็มีชั้นวางของเล็กๆให้ด้วยนะฮะ ส่วนห้องสุขาก็สะอาดสะอ้านเหมือนกัน แล้วก็มีสายฉีดชำระ ก็เรียกว่าครบถ้วนตามที่ควรจะเป็น เกือบสามทุ่มละ ไหนลองมาเช็คอุณหภูมิกันอีกสักรอบนะฮะ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ยี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส ความชื้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ ก็ชื้น แต่ก็อาจจะยังไม่พอที่จะทำให้พรุ่งนี้เช้ามีหมอกนะครับ ไม่รู้ต้องลุ้น อันนี้ต้องลุ้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เกือบเกือบเก้าสิบนะ ถ้าคืนนี้มีฝนตกหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง พรุ่งนี้ก็อาจจะมีหมอกนะครับ อ่ะ เตรียมตัวเข้านอนได้ พรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้ามากๆ เพราะว่าต้องไป ไปดูเขาใส่บาตรกัน แล้วก็ไปชิม ตีห้านะครับทุกคน เราต้องรีบเก็บข้าวเก็บของนะครับ แล้วก็ไปให้ทันเขาใส่บาตรตอนเช้านะครับ ไปดูเขาใส่บาตรกันนะ ก็น่าจะประมาณ เห็นเขาบอกว่าควรไปให้ถึงที่นู่นตอนประมาณหกโมง ผมว่าไม่ทัน แต่ก็จะรีบละกัน เอาให้เร็วที่สุด ความลำบากของคนกางเต็นท์ก็คือถ้ามีกิจกรรมตอนเช้าเนี่ย เราก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราควรที่จะเก็บข้าวเก็บของให้เสร็จเรียบร้อย แล้วออกไปเลย หรือว่าเราควรจะไปทำกิจกรรมก่อน แล้วกลับมาเก็บของที่หลัง สำหรับผมวันนี้ผมเลือกตรงกลาง ก็คือเก็บของก่อนครึ่งหนึ่ง แต่ยังไม่เก็บเต็นท์นะครับ เพราะว่าน้ำค้างลงเต็นท์เปียกเต็นท์ยังแฉะอยู่เลย คงเก็บตอนนี้ไม่ ไม่น่าจะ work แต่ก็เก็บของบางส่วนก่อน เพราะว่ากลับมาจะได้ไม่ต้องเก็บเยอะ ช่วงสายๆแดดมันน่าจะร้อน แต่ตอนนี้นะครับ หกโมงนิดๆ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากวังกะแค้มป์ไปสะพานมอญ อากาศสดชื่นมากๆ เจอหมอกด้วยฮะ แต่ก็เจออยู่แค่นี้ครับ บนภูเขาระหว่างทางไปสะพานมอญแค่นั้น พอไปถึงสะพานมอญก็ไม่เจอหมอกอีกเลย เสียดายฮะ จริงๆแอบคิดภาพไว้ในหัวว่า มาสะพานมอญตอนเช้าแล้วหมอกฟุ้งจนถึงสายๆ พระจะมาจากฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ใส่บาตรตรงยาวไปเลย เนาะแต่วันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะ มาถูกับก็ เจ้าเหมียวนิ่ม อู้ นึกว่าเขากลัวเนี่ยตอนแรกไม่ยอมมาทักทาย พอลองเรียกหน่อยเดียวมาเลย อ้วนด้วยเนี่ยอ้วนตึบเลย ไปก่อนนะจ๊ะ บาย ช่วงนี้น่าจะเป็น low season จริงๆนะครับ เพราะว่าเห็นในคลิปคนอื่นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนี่คือคนเยอะมากเลยนะ ช่วงที่น้ำเต็มๆเขื่อนหน่อย และช่วงนั้นเนี่ยก็คือหมอกจะเยอะด้วย เพราะว่าน้ำมันเยอะ มาใส่บาตรที่นี่ชุดอาหารแห้งใส่บาตรชุดละหนึ่งร้อยจะมีเสื้อผ้าชาวมอญให้เรายืมใส่ด้วย โดยเราสามารถสวมชุดมอญทับไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเสื้อ โอ้โห เตรียมรับนักท่องเที่ยวกันเต็มที่เลยนะฮะ น่าเดี๋ยวเรามากินโจ๊ก แต่เราต้องรอใส่บาตรก่อน ได้ยินแว่วๆนะครับว่าพระมาประมาณ หกโมงสี่สิบห้านะครับ หกโมงออกมาจากวัดแล้วก็ใส่ด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ด้านบนแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ ประเพณีการใส่บาตรมอญเช้าวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบง่ายนะครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะสักเท่าไหร่ สบายๆ ไม่แออัด หลวงพ่อก็เดินบิณฑบาตตามเส้นทาง รอบหมู่บ้านหนึ่งรอบ คือเดินลงไปจนถึงสะพานมอญแล้วก็เลี้ยวขวาไม่ได้ข้ามสะพานนะ แต่เลี้ยวไปถนนอีกเส้นหนึ่งของหมู่บ้าน ซึ่งถนนเส้นนี้แหละที่มีขนมเบื้องมอญขายอยู่ที่เมื่อวานเรามาเดินดูกันน่ะ ขนมเบื้องมอญสามชิ้นยี่สิบ ขออนุญาตถ่ายตอนทำนิดนึงนะครับ ขนมเบื้องมอญที่คุณยายทำจะมีสองแบบนะครับ แบบสามชิ้นยี่สิบก็จะเป็นแป้งเปล่าๆ กับแบบนี้คือแบบชิ้นละสิบห้าบาท ก็จะใส่ไข่ใส่มะพร้าวด้วย ผมก็ตอนแรกว่าจะกินแบบสามชิ้นยี่สิบนะ แต่ว่า เปลี่ยนใจสามชิ้นเลยมันอิ่มเกินไป เอาเป็นชิ้นเดียวดีกว่าสิบห้าบาท ก็เป็นขนมแป้งนิ่มๆหวานๆ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะผู้คนนะครับ หลังจากที่ใส่บาตรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็ไปเดินเล่น บนสะพาน เดี๋ยวเราไปดูชมบรรยากาศดีกว่า นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ บรรยากาศก็คลาคล่ำครับ คลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะ ซึ่งดีกว่าตอนเช้าที่แบบว่ามาแล้วเหงาเหงาสะพานไม่มีคนอะไรเงี้ย ตอนนี้คือเต็มเลย ดีนะดีนะ ผู้คนเยอะแยะนะครับได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียงพูดคุยค่อยรู้สึก ดีหน่อยแต่ก็ แล้วแต่แหละคนอาจบางคนอาจจะชอบบรรยากาศแบบเงาเงาเงียบเงียบหมอกหมอกอะไรอย่างนี้ก็มาตอนตอนเช้าแบบเช้ามากๆก่อนก่อนที่จะมีคนใส่ใส่บาตรกันพอใส่บาตรเสร็จแล้วเขาก็จะเดินมาเดินบนสะพานกันนะครับ ถ้าใครจอดรถที่ฝั่งมอญนะครับบางคนอาจจะเดินมาชมสะพานมอญถึงแค่กลางสะพานเดินมาไม่สุดไม่ถึงฝั่งไทยแต่ผมอยากจะบอกว่าอยากให้ลองเดินมาจนถึงฝั่งไทยครับแล้วก็มองกลับไปที่ฝั่งมอญผมว่าวิวตรงเนี้ยมุมมองตรงเนี้ยโดยเฉพาะตอนเช้านะเป็นวิวที่สวยมากนะครับนอกจากนี้ถ้าข้ามมาถึงฝั่งไทยแล้วตรงนี้ยังมีสะพานศรีสุวรรณคีรีที่อยู่ข้างๆกันสามารถที่จะเดินเล่นได้อีกหนึ่งสะพานมุมมองสะพานมอญจากสะพานศรีสุวรรณคีรีก็สวยดีนะ ผมใช้เวลาเดินชื่นชมบรรยากาศอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนจะเดินกลับไปที่ฝั่งมอญเพื่อที่จะไปกินโจ๊กนั่งยองร้านที่เล็งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะผมว่าอาจจะต้องรีบใส่บาตรแล้วก็รีบเข้าร้านโจ๊กเลยเพราะว่าคนน่าจะเต็มร้านเร็วมากนะครับถ้าช้าก็อาจจะต้องรอนานหน่อย จริงๆเอาจริงๆผมเล็งร้านโจ๊กนั่งยองไว้นะครับร้านนี้นะ แต่ว่าแดดขนาดนี้นั่งยองไม่ไหว <laughs> มัน มันร้อนเกินไป อ๋อครับผมครับครับ อ่ะโอเค ร้านนี้มีที่นั่งร่มๆด้วยนะครับเขาบอกว่าร้านเดียวกันมาที่นี่เห็นหลายคนสั่งกาแฟโบราณที่เป็นแบบกาแฟร้อนที่เขาจะมีนมข้นหวานอยู่ก้นแก้วอ่ะ มีคนสั่งแบบนั้นเยอะมากนะครับผมก็อยากกินนะแต่ด้วยอากาศ <laughs> เมื่อกี้ไปเดินสะพานมารู้สึกรู้สึกร้อนและโจ๊กมันก็ร้อนแล้วนะครับก็เลยสั่งกาแฟเย็นก็แล้วกัน และสิ่งที่ผมพลาดไปก็คือมัวแต่คิดว่านี่คือร้านโจ๊กต้องสั่งโจ๊กนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนโดนอะไรสะกดจิตอะแต่พอตัดคลิปอยู่นี่อยากกินโรตีโอ่งหน้าแกงฮังเลหมูซะอย่างนั้นนะฮะไปสังขละบุรีครั้งหน้าผมจะไม่พลาดโรตีโอ่งหน้าแกงฮังเลหมูแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปวัดหลวงพ่ออุตตมะดีกว่าครับไปสักการะท่านหน่อยนะครับท่านอุตส่าห์สร้าง สะพานที่มีคุณอุปการต่อชาวบ้านแถวนี้มากๆนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรามาเยือนแล้วก็ไปไปเคารพท่านสักหน่อยผมลืมว่าเดี๋ยวเราต้องไปเก็บเต็นท์กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปวัด หลวงพ่ออุตตมะนะครับถ้าเราไปวัดหลวงพ่อก่อนแล้วเรากลับมาเก็บเต็นท์เราจะต้องเก็บเต็นท์ตอนเที่ยงนะฮะซึ่ง <laughs> มันจะร้อนเกินไปนะอ่ะก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปเก็บเต็นท์ก่อนแล้วค่อยไปวัดหลวงพ่อแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันมีประเด็นตรงนี้นิดนึงนะครับ ตอนผมกินโจ๊กอยู่ คุณพี่แม่ค้าแนะนำมาว่า ไปดูพระใหญ่มาหรือยัง ไปดูสิเขากำลังสร้างอยู่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ของวัดวังวิเวการาม ผมคุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นใครถ่ายรูปลงสักเพจหนึ่งอะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆ ก็เลยคิดว่าเออ เดี๋ยวไปดูซะหน่อยน่าจะดี สรุปคือเห็นเลย เห็นเด่นเป็นสง่าเลยตั้งแต่ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากที่นี่ครับ องค์ใหญ่จริงๆ เห็นตั้งแต่ที่หมู่บ้านนี่แหละ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บเต็นท์แล้วไปชมพระพุทธรูปกัน เต็นท์เรานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงครึ่งนะครับ น้ำค้างยังไม่แห้งเลย <laughs> น้ำค้างยังแบบ โอ้ นะ อ่ะ เชื่อว่า สะบัดสะบัดเดี๋ยวก็แห้ง เออ เก็บเลยแล้วกัน ลุย ลานกางเต็นท์ลานนี้ค่ากางเต็นท์หัวละสองร้อยจุดเด่นเลยคือห้องน้ำเขาสะอาดมาก ในคลิปที่แล้วมีคนมาคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีลานกางเต็นท์ชื่อบ้านน้ำฟ้า ค่ากางเต็นท์ร้อยเดียว มีไฟฟ้ามีห้องน้ำสะอาดเหมือนกัน ผมแอบไปเปิดใน Google ดูแล้ว บ้านน้ำฟ้าเนี่ยลานกางเต็นท์เขาจะอยู่สูงกว่านี้อีก มุมมองเขาก็จะกว้างดี ลองไปสืบดูนะ เผื่อจะชอบมุมของลานนั้นนะฮะ หรือถ้าใครมีลานกางเต็นท์จะแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ เรียบร้อยนะฮะ เก็บของเรียบร้อยไม่มีอะไร เหลือไว้แล้ว นี่ ไป วัดหลวงพ่ออุตตมะ ผมตั้งใจจะไปชมพระองค์ใหญ่ก่อนนะครับ แล้วจึงไปกราบลาหลวงพ่ออุตตมะ ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ ทางไปสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็มาทางวัดนี่แหละครับ จะมีทางแยกเลี้ยวซ้ายไปก่อนถึงวัดนิดเดียว จริงๆก็มีป้ายบอกอยู่แต่ป้ายมันซีดไปหมดแล้ว ก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วก็ตามทางปูนไป น่าจะประมาณกิโลกว่าๆก็ถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ละ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่ พื้นที่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ดูดีๆว่าจะจอดรถตรงไหน คำเตือนคือเนินสุดท้ายชันมาก ระวังนิดนึงละกัน ถึงแล้วครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ตาม ที่คุณพี่ร้านร้านโจ๊กบอกมานะ โอ้โห ทางขึ้นไป ถึงฐานองค์หลวงพ่อเลย ก็ ลองขึ้นไปดูจากข้างบนดูว่าเป็นยังไง นะฮะแต่ขนาด โอ้โห ขนาดดูจากข้างล่างยังมหึมาเลยนะ โอ้ จากตรงนี้ มอง ไปทางเจดีย์พุทธคยา เห็นเจดีย์เล็กๆ ก็ไม่เล็กมากนะ ก็ได้อยู่ โอ้โห หลวงพ่อมหึมาจริงๆนะฮะ นี่ครับ หันหน้าไปทางเจดีย์พุทธคยาเลยนะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นะครับ อยู่ในโครงการพุทธอุทยานของหลวงพ่ออุตตมะ โดยพระพุทธรูปมีหน้าตักกว้าง ยี่สิบแปด เมตร สูง สามสิบเจ็ด เมตร ก่อสร้างอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นแม่น้ำสามสายไหลมารวมกัน แม่น้ำสามสายที่ว่าก็แม่น้ำรันตี แม่น้ำซองกาเรีย แล้วก็แม่น้ำบีคลี่ ซึ่งจุดที่ไหลมารวมกันเขาเรียกว่าสามประสบ ก็แถวแถวสะพานมอญนั่นแหละครับ พอแล้วเสร็จแล้วคลิปผมก็จะเป็นเป็นประวัติศาสตร์ไปนะฮะ ช่วงระหว่างการก่อสร้างก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ไปดีกว่า ไปสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่ออุตตมะกันนะครับ หลวงพ่ออุตตมะมรณภาพ สิบแปด ตุลาคม สองห้าสี่เก้า นะครับ ท่านสั่งเอาไว้ว่าให้เก็บสรีระสังขารของท่านไว้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้คน เป็นที่พึ่งทางใจต่อผู้ตกทุกข์ได้ยาก เช่นเดียวกับตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งนอกจากสรีระสังขารของท่านแล้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังเก็บรถยนต์ของหลวงพ่อเอาไว้ จอดไว้หน้าวิหารหลวงพ่อ ทำตู้กระจกครอบเอาไว้แบบนี้นะฮะ สรีระสังขารของหลวงพ่อบรรจุอยู่ในปราสาทเก้ายอดที่ทำขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะวัฒนธรรมของชาวมอญ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกใส ลูกศิษย์ลูกหาก็สามารถที่จะมองเห็นสรีระสังขารของหลวงพ่อได้ เอาละครับ เรื่องราวของสังขละบุรี เมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่า และความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรม ก็คงจะประมาณนี้นะ ผมคิดว่าถ้าคุณมาเที่ยวสังขละบุรีโดยรู้ประวัติความเป็นมาของเขาคร่าวๆแล้วเนี่ย คุณน่าจะอินมากขึ้นนะ ผมยังอินเลย น่าจะเที่ยวอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเล็กน้อยนะฮะ ตกลงเสียงที่ผมบอกว่าได้ยินเสียงแก๊ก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 นะฮะ มันเกิดจากน็อตตัวนี้มันคลายตัวออกมาแล้วไอ้เสียงก็คงเป็นเสียงแหวนนี่แหละนะ ดังมาตั้งแต่ขามาผมหาไม่เจอ เออ สงสัยว่าตอนประกอบเข้าไปไม่ได้หยอดกันคลายนะ มันก็เลยเป็นเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวกลับไปต้องไปหยอดกันคลายซะหน่อย ส่วนตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเอา เอาหกเหลี่ยมย้ำ หาตั้งนานนะว่าเสียงอะไรเสียงอะไรนะครับ ในที่สุดก็เจอนะฮะ เห็นแล้วหวิวเลยอะ <laughs> หวิวเลยว่าเฮ้ย มัน มันขนาดนี้เลยเหรอวะ มันหลุด มันแบบเกือบหลุดเลยนะ น่าจะเบอร์ น่าจะตัวนี้นะ อืม เดี๋ยวกลับบ้านไปหยอดกันคลายนะ ตัวอื่นด้วยเช็คตัวอื่นด้วย ตัวอื่นแน่นตึบไม่หลุด เฮ้ยตัวนี้หลวมเหมือนกัน โอเคต้องไปหยอดกันคลายแล้วล่ะ อันนี้ก็น่าจะแน่น คือไอ้น็อตเนี่ย มันเป็นน็อตกันคลายอยู่แล้ว แต่ไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่ไม่มี ต้องหยอดน้ำยากันคลาย ได้รู้สาเหตุค่อยสบายใจหน่อย